รู้ชื่อแล้วชายไต้หวันถูกฆาตกรรมจ่อออกหมายจับสาวไทยเพื่อนร่วมชาติ จ่อออกหมายจับสาวไทยเพื่อนร่วมชาติแก๊งอุ้มฆ่าหนุ่มไต้หวันหมกร้านค้าร้างริมถนนสุวรรณภูมิสาย 4 หลบหนีข้ามประเทศ จากเหตุพบศพชายชาวต่างชาติถูกฆาตกรรมหมกร้านค้าร้างบริเวณริมถนนสุวรรณภูมิสาย 4 ตอนหนองปรืออำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ต่อมาทราบว่าผู้เสียชีวิตคือ MRSHI แชง ชิโหมเชียงอายุ 43 ปีสัญชาติไต้หวันโดยสภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนร่างกายมีรอยสักรูปยักษ์ย้ายและภาษาจีนตามที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 67 ที่สภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุลผู้บัญชาการกพ.จังหวัดสมุทรปราการเร่งประชุมชุดสืบสวนภูธรสมุทรปราการและชุดสืบของสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อเตรียมออกหมายแดงพร้อมกับสั่งการชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเดินทางลงพื้นที่ประกบเป้าหมายที่ทราบเบาะแสคนร้ายที่ก่อเหตุหลบหนีกบดานอยู่ไม่ไกลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากพบว่าผู้ร่วมก่อเหตุทั้ง 5 รายหลบหนีออกไปด่านชายแดนตม.อรัญประเทศ ต่อมาเวลา 13.30 พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ รองผบ.ตำรวจพร้อมด้วยพลตำรวจโทจิรสันต์แก้วเสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เดินทางมาติดตามความคืบหน้าร่วมประชุมกับตำรวจชุดสืบสวนเพื่อคลี่คลายคดีภายหลังการประชุม 1 ชั่วโมง พลตำรวจโทจิรสันต์เปิดเผยถึงความคืบหน้าระบุว่าขณะนี้ตำรวจทราบแล้วว่าผู้ตายเป็นใครและตัวผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมด 5 รายเป็นชาวไต้หวัน 4 รายและสาวไทย 1 รายขณะนี้ตั้งประเด็นการก่อเหตุฆาตกรรมไว้ 3 ประเด็นหลักได้แก่ธุรกิจสิ่งผิดกฎหมายปัญหายาเสพติดและเรื่องชู้สาวในกลุ่มกันเองโดยจุดลงมือการก่อเหตุคือหมู่บ้านย่านลาดปลาเค้ากรุงเทพมหานคร ด้านพลตำรวจเอกธนากล่าวว่าขณะนี้ตำรวจเตรียมออกหมายจับโดยประสานตำรวจกัมพูชาในการติดตามล่าตัวขณะนี้ผู้ก่อเหตุทั้ง 5 รายยังไม่หลบหนีออกไปยังประเทศที่ 3 โดยมีผู้ที่ช่วยพาหลบหนีออกไปจากด่านตม.อรัญประเทศรับจ้างพาหลบหนีออกไปยืนยันว่าตำรวจได้พยานหลักฐานได้ครบถ้วนแล้ว ส่วนประเด็นเรื่องผู้ตายเป็นขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่นั้นขณะนี้ยังไม่ชัดเจนและจากการตรวจสอบประวัตินายชิโหมเชียงผู้เสียชีวิตมีประวัติอาชญากรรมจากประเทศต้นทางคือไต้หวันหลบหนีคดีมาอยู่ที่ไทยยืนยันว่าโอกาสที่จะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีมีมาก ส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่าทีมสังหารเดินทางมาก่อเหตุฆ่าเพื่อนร่วมชาติโดยเฉพาะและหนีออกนอกประเทศทันทีหลังก่อเหตุประเด็นนี้ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเกรงว่าจะกระทบต่อสำนวน พลตำรวจเอกธนายืนยันด้วยว่าแม้ว่าเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจะเป็นชาวต่างชาติก่อเหตุอุกฉกรรจ์ฆ่ากันเองในประเทศไทยแต่โดยศักดิ์ศรีของตำรวจไทยก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้มั่นใจว่าไม่เกินความสามารถของตำรวจ สำหรับการพบพยานที่เป็นคนขับรถแท็กซี่รายนี้ถือเป็นพยานสำคัญทางคดีที่ทำให้เห็นความเชื่อมโยงของทางคดีโดยผู้ต้องหา2คนที่เรียกรถไปรับนั้นจุดดังกล่าวเป็นปากซอยผุดจรูนริมถนนพัฒนาชนบท 3 ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ผู้ต้องหานำรถมาสด้าสีแดงไปจอดทิ้งไว้หลังจากที่เอาศพไปทิ้งแล้วก่อนจะเดินเท้าออกมาเรียกแท็กซี่ก็รับมาที่บ้านเกิดเหตุซึ่งสอดล้องกับชาวบ้านในหมู่บ้านที่ระบุว่ามีรถแท็กซี่มาจอดช่วง 8 นาฬิกาแล้วมีคนจีนลงจากรถ2คนเข้าไปในบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อเตรียมการบางอย่างก่อนพากันหลบหนี โดยมีการว่าจ้างรถตู้จากจังหวัดสระแก้วให้มารับกลุ่มผู้ต้องหาทั้ง5รายกลับไปที่ด่านคลองลึกเพื่อเข้าด่านตม.ออกนอกประเทศ ส่วนหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมดคาดว่าน่าจะออกในวันนี้ ส่วนนายบุญขอสงวนนามสกุลคนขับรถแท็กซี่เดินทางมาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนพร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเมื่อวานนี้ช่วงสายประมาณ 8-9 โมงเช้าผู้ต้องสงสัยชาวไต้หวัน2คนเรียกใช้บริการรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันจากปากซอยพัฒนาชนบท 3 ไปส่งที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านลาดปลาเค้า ทั้งสองคนมีกระเป๋าสะพายสีดำ2ใบขึ้นรถมาด้วยตลอดเวลาที่นั่งอยู่บนรถทั้งสองคนคุยกันโดยใช้ภาษาจีนซึ่งตนจำหน้าได้เพียงคนเดียวคือนายหลินกวางยุน ส่วนอีกคนเห็นหน้าไม่ชัดหลังไปส่งชาวไต้หวันทั้งสองคนที่บ้านตนแวะจอดรถในปั๊มน้ำมันแถววัดลาดปลาเขาเห็นผู้ต้องสงสัยชาวไต้หวัน1ใน2คนที่รับมาขับรถเก๋งสีขาวมาจอดที่ปั๊มน้ำมันมีท่าทีเร่งรีบแต่ตอนนั้นยังไม่ได้สงสัยหรือติดใจอะไรจนตำรวจโทรศัพท์มาบอกก็รู้สึกก็ตกใจ